สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ไพ่อยากให้คุณเพิ่มเสน่ห์แบบไหนในตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วนะคะ ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าคุณมาถูกทางนะคะ หรือถ้าเกิดมีบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาก็อาจจะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ไพ่อยากให้คุณเพิ่มเสน่ห์แบบไหน พลังงานเสน่ห์นะคะ คุณจะเห็นถึงพลังงานของ การร่วมด้วยช่วยกันนะคะ การเหมือน อุ้มชูนะคะ ค้ำชูอุปถัมภ์ นะ สิ่งที่ดูเหมือน จะเป็นไปในทิศทางแบบ ไม่ดีเนาะ อาจจะแบบกำลังจะเกิดความเสียหาย กำลังจะล้ม หรือว่ากำลังจะเกิดข้อผิดพลาด นะคะ เป็นพลังงานของการอุ้มชู พลังงานของการที่จะเหมือน ช่วยอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นนะคะ ยังคงอยู่ต่อไป นะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะดีไม่ดียังไงก็ตาม แต่พยายามในการโอบอุ้มนะคะ ไม่ให้สิ่งที่จะ ล้มลงผิดพลาดนะคะ ตั้งอยู่ต่อไปได้ นี่เป็นพลังงานของถือได้ว่าเป็นน้ำใจแล้วก็เป็นแรงกำลังที่สำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้ สิ่งรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล นะคะ องค์กร นะคะ บรรยากาศต่างๆนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะคะ พลังงานของ การเป็นเหมือนคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยนนะคะ ความอ่อนโยน นะคะ เป็นผู้ให้ พลังงานของเหมือน การคอยใส่ใจดูแล นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดแววตานะคะ บุคลิกการแสดงออกที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตา ความอ่อนโยน นะคะ มองเห็นถึงพลังงานของการตัดสินที่ มีความเป็นธรรมนะคะ การพูดคุย การเจรจาหรือว่าการถ่ายทอดสิ่งที่ โอเคแหละ มัน มันควรที่จะถูกต้อง นะคะ เป็นธรรม อาจจะเป็นในลักษณะของ เอ่อ การช่วยจัดระเบียบ นะคะ การจัดแจงให้ผู้คนรอบตัวนะคะ ได้มีได้ทำ ในสิ่งที่เขาควรจะทำหรือว่าเขาทำอยู่แล้ว แล้วมันอาจจะมีบางเรื่องราวที่ต้องปรับแก้ นะ เป็นพลังงานของการเข้าไปอย่างใส่ใจ นะคะ เข้าไปด้วยใจที่เหมือน พร้อมที่จะช่วยเหลือ นะคะ คุณจะเห็นถึงพลังงานของการพูดคุยอะเนาะ การที่เหมือนเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ อ่อนโยนเนี่ยพลังงานของความอ่อนโยนนะคะ ที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเหมือนเข้าไปแล้วทำให้ผู้คนเหล่านั้นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่ง นะ คุณเข้าใจเขานะคะ คุณมีเรื่องราวที่พร้อมจะอธิบายพูดคุยนะคะ เหมือนเปิดอกคุยกันนะ พลังงานของการที่แบบเปิดใจรับฟังอย่างมาก พวกเขาจะรับรู้ถึงความเอาใจใส่นะคะ พลังงานเหล่านี้นะคะ การสื่อสารพูดคุยนะคะ การสื่อสารพูดคุยการแลกเปลี่ยน สิ่งที่ไม่ใช่เพียงแค่พูดคุยแล้วจบไป แต่มันมีความลึกซึ้ง มีความละเอียดอ่อน เข้า เข้าใจหรือรับรู้ได้ถึงความมั่นคงทางอารมณ์ นะคะ ความมั่นคงทางจิตใจในการรับฟัง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงพลังงานของการสื่อสารที่จะนำมาซึ่ง ผลลัพธ์บางอย่าง คือคุยแล้วมันมีคุณค่า คุยแล้วมันได้อะไรมากขึ้น นะคะ อย่างเช่น พอคุยแล้วสื่อสารกันแล้วเนี่ย เหมือนได้ไอเดียค่ะ ในการนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริง อาจจะทำให้จิตใจมั่นคงมากขึ้น หรือว่า อาจจะเกิดหนทางสร้างรายได้ เพราะนั้นเป็นลักษณะของการสื่อสารการแชร์การพูดคุยอย่างมีคุณค่านะคะ เนี่ยพลังงานเข้ามา support เลยค่ะ คือความเข้าใจค่ะ เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นแม้เขาไม่ได้พูด หรือ ต่อให้ผู้คนเหล่านั้นมีพฤติกรรมใดๆนะคะ มองให้เห็นถึง เอ่อ เขาเรียกว่า ภูมิหลังเนาะ หรือว่าเหตุผลที่แท้จริงของการแสดงออกของผู้คนเหล่านั้น นะคะ แล้วก็รวมไปถึงแน่นอนเขาอาจจะมีคำพูดบางอย่าง หรือว่าการแสดงออกบางอย่าง ที่คุณอาจจะแบบพยายามเข้าใจให้ลึกซึ้งมากกว่าแค่ที่เขาแสดงออกมานะคะ แล้วก็รวมไปถึงพฤติกรรมการกระทำบางครั้ง อย่างเช่นความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ก็อาจจะไต่ถามเข้าใจนะว่าทำไมถึงเกิดแบบนั้น ทำไมถึงทำแบบนั้น เป็นพลังงานของความเข้าใจนะ เข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้ง อ่อนโยนไม่ตัดสินอะไรโดยง่ายจนเกินไปนะคะ แต่ใช้ ความเข้าใจที่มันรวมไปถึงเหตุผลหลักการอารมณ์ความรู้สึก นะคะ เบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆ พลังงานของการตื่นรู้นะคะ ก็คือรวมไปถึงการตื่นรู้เนี่ย คือการเข้าใจนะคะ เข้าใจตัวเอง เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นะคะ แล้วก็แน่นอนมันจะรวมไปถึงการเข้าใจผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน นะคะ พลังงานของการเติมเต็มค่ะ เติมเต็มใจตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้นด้วยตัวของคุณเอง นะคะ เติมพลังใจ มอบความรักให้กับตัวเอง เป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักโดยไม่ต้องไปร้องขอใคร ถ้าคุณรู้สึกขาดอะไร พยายามค่อยๆเรียนรู้ เข้าใจ ตื่นรู้นะคะ นอกจากเข้าใจคนอื่นคือเข้าใจตัวเองด้วย และพอเข้าใจตัวเอง คุณเติมเต็มตัวเองได้ สมบูรณ์มากพอในแบบที่คุณคิดว่าคุณควรจะทำนะ คุณก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่สมบูรณ์ในแบบที่คุณพอใจ นะคะ และความสมบูรณ์เหล่านั้นอาจจะรวมไปถึงสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้นะคะ หน้าที่การงาน การเงินต่างๆ คือเป็นพลังงานของการเหมือนมุ่งเน้นไปในการเติมเต็มตัวเอง ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่าบรรลุเป้าหมายต่างๆ นะคะ พลังงานของการปกป้องเนาะ คือการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ให้เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันทั้งกายและใจนะคะ มี เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะคะ ความรู้ความสามารถวัตถุต่างๆ ที่คุณมองว่านี่จะเป็นสิ่งที่แล้วแต่นะคะ ว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนน่ะ โฟกัสไปที่เรื่องอะไรนะคะ ทำเรื่องนั้นให้เต็มที่นะคะ ทำเรื่องนั้นให้ให้สามารถเป็นเกราะป้องกันคุณได้ นะคะ พลังงานในเรื่องของการปกป้องนะคะ พลังงานของการเหมือนสร้างเกราะสร้างความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ การเงินหน้าที่ตำแหน่งต่างๆนะคะ ทุ่มเทไปอย่างเต็มที่ พลังงานเหล่านี้ค่ะ ก็จะเหมือนหล่อหลอมเนาะ หล่อหลอมคุณให้คุณเป็นคนที่เหมือนอยู่ได้ นะคะ โดย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วค่อยแบ่งปันนะคะ ความช่วยเหลือต่างๆให้กับผู้อื่น พลังงาน ของความสม สมดุลนะคะ สมดุลทั้งกายและใจ ปรับอารมณ์ตัวเอง ปรับความคิดนะคะ สุขภาพ ของตัวเอง พลังงานการใช้ชีวิต การจัดตารางเวลานะ ทำให้ทุกอย่างอยู่ในจุดที่สมดุลมากขึ้น และรวมไปถึงความสงบค่ะ ความสงบ ความเสมอภาค นะคะ การอาจจะใช้ชีวิตนะคะ ในรูปแบบที่เงียบสงบมากขึ้นนะคะ ปรับตัวเองให้ลดในเรื่องของความฟุ้งซ่าน หรือว่าปรับวิถีชีวิตการนอน การกิน การออกกำลังกาย การทำงานต่างๆ ให้สมดุลมากขึ้น นะคะ